เลยมึงคือคือมึงจะขายลูกไอ้สัตว์
ไม่ได้ขายเฮียกูกูไม่ได้บอกว่ากูจะขายไอ้เฮีย
แต่กูเห็นด้วยว่ะเจมส์กูเห็นด้วยกูเห็นด้วยนะแต่กู
เชีย I walk in the bank in the bank และ I
เฮ้ยเอาได้ไง
กูเบื่อแขนยาวแล้วว่าเอา
กูเป็นคนใส่ก่อนมึงไอ้สัตว์เสื้อตัวเนี้ย
เลขอะไรพี่เลขอะไร
เสื้อช็อปละช็อปช็อป
พี่เจมส์เลขอะไร
อ่าพี่เลข
เทคโน
เสื้อใส่เลขอย่าลืมแก้
ซานี้ไปไหนเออซานี้ไปไหนมีเรื่องคุยกับซานี้ว่ะ เอาแล้วล่ะกูกูไอเจมส์เจมส์
มึงออกแบบมาเอาขอดูดูอ่ะสีเทาเอาแบบคอนเซปต์เราเรียบเรียบหรู
ๆลูกมึงไปไหน
ทำไม
ซานี้อ่ะ
ก็ไปหาผู้ชายผู้ชายมันบ้างวะ
กูไม่กูรู้กูรู้แต่ว่ากูมีอะไรจะบอก
ว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังคุย
มึงรู้เปล่าว่าว่ามีคนอ่ะจะจีบลูกมึงด้วยเว้ย
คนในแก๊งกูเนี้ย
ไม่คนแก๊งอื่น
แก๊งอื่น
เป็นหัวหน้าแก๊งด้วย
ใคร
อยู่ไหนสานี
กูแค่นี้เป็นหัวหน้าแก๊งด้วย
ใครเครียดกับใคร
YMY
ยาวเหยียบอะไร
เออ
ใช่อ่ะ
เออ
ไอ้เบิร์ดจะไอ้เบิร์ดจะจีบลูกกู
เรื่องจริงไอ้วิลเลียมมันบอกมามันมันมันเนี่ยมันบอกว่าเอ่อให้มาบอกฝากบอกหน่อยกูก็บอกว่าทำไมไม่ให้เขาคุยเอง
ผมบอกเลย
เฮ้ยเจมส์แต่แต่ว่ากูถามกูบอกเลยนะว่าถ้าได้คุยอ่ะกูบอกเลยนะรวยนะเขารวยนะ
ก็ได้อยู่นะถ้ารวยอ่ะเออกูจะกูจะคิดซะว่าเราไม่เคยตีกันก็ได้
เออไม่แต่อยู่ที่ว่าลูกมึงจะหรือเปล่าไปบัฟเขาอีแก่ขนาดนั้น
โอ้โหเอาเดี๋ยวกูสั่งให้เอากูสั่งให้เอาต้องเอา
เออมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกูอยากอยากอยากลองดู
กูโทรหาตอนนี้กัน
จะอยากดู reaction ตอนนี้มากเลยตอนเนี้ย
เหี้ย
มึงโทรเรียกมาดิดิมึงโทรเรียกมาดิดิ
โคตรเหี้ยเลยชอบอะไรลูก
บอกว่าให้ไปใช้ทรงเดิมนะ
เพิ่งตีกัน
ตอนนี้หนูอยู่ไหน
โอ้มาใครเครียดแล้วก็มาซ่อมรถ
เออหนูว่าป้าที่นี่ด้วยที่ที่เหมืองอ่ะป้ามีเรื่องจะคุยด้วยเรื่องใหญ่มาก
โอเคครับ
โอเค
อะไรอ่ะพี่มีจิ๊กซอว์ได้ไงพี่
เฮียลูกกูคลายเครียดอยู่แป๊บนึงให้มันเครียดคลายเครียดก่อนเดี๋ยวมันช็อก
ดีดีใครเครียดแต่ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเรื่องนี้อาจเครียดกว่าเดิม
เดี๋ยวช็อกเลยฟังเรื่องนี้ช็อก
จริงเอาจริงอดีตทุกคนนะครับอดีตทุกคนไอ้เฮียมันชอบอะไรลูกกูลูกกูด่าด่าด่าเขาไอ้แก่ด้วยนะ
เออก็ได้ไงกูบอกเลยว่าเหตุเกิดจากความเหงาที่ทำให้เรานั้นด่ากันมันก่อน
เนี่ยแหละคือ
ใครวะใครวะ
มันอาจจะเป็นความแซ่บก็ได้ฮะ
ใครใครใคร
แต่ลูกกูซิงกูบอกเลยแค่นี้
ไอ้ลูกมึงไม่เคยมีแฟนนี่ถูกป่ะ
เคยมีแต่กูแบบเอาตะกร้อใส่ไว้
อ๋อ
ไม่มีใครแบบจิ้มได้กูบอกเลย
ไอ้ซันนี่มันไม่ง่าย
ใช่มันแค่แบบชอบคุยแต่มันไม่
เฮ้ยแต่ก็ดีถามว่าดีไหมก็ดีมันก็จะได้สารทำว่าสัมพันธ์ทำไมตรีที่แน่นแฟนขึ้นไปอีก
อืมก็ดี
ก็ดีก็ดี
แต่หนูแต่หนูก็ยังไม่มีใครนะฮะ
แล้วแล้วตอนที่คิดว่าผู้ชายหลงมากๆเอาแล้วไม่เอาคือเหี้ยเหมือนกัน
ก็อยู่นะ
ก็อย่างที่บอกอะกูก็ต้องถามลูกกูด้วยว่าไงแต่กูก็จะบอกเหตุผลเลยลูกเขารวยนะ แค่นั้นเลย
เฮ้ย
เหตุผลกู
ด่า
คือ
กูนะมึง
คือป้าไม่ค่อยมีไงตอนเนี้ยถ้าป้ามีป้าก็จะเล่นตัวตอนนี้ป้าไม่มีไงเหี้ย
ก้าวหน้านะพี่
ไอ้สัตว์กูไม่มีไงตอนเนี้ยไอ้เหี้ยถ้ากูมีก็ว่าไปอย่างไอ้สัตว์ถ้ากูมีกูก็จะเล่นตัว
ใครสองไอ้จีบฉันนี่
โรเบิร์ตอันนี้ก็ต้องต้อง
สตัน
อันนี้มันก็ต้องเป็นเป็นเป็นของให้ลูกให้ลูกมันตัดสินใจเว้ย
เออ
มึงถาม
เขาจะจะจีบไม่จีบก็ว่ากัน
กูเลี้ยงกับมือ
อีกเรื่องหนึ่งถูกปะ
กูเลี้ยงมากับมือ
ใช่เหรอ
เนี่ยอาสองยังมีเบอร์คาเมรอนไม่ครบทุกคนเลยว่ะ
กูเลี้ยงมากับมือ กูกับไอ้ซูนเลี้ยงมากับมือ
แต่อาสองก็บอกเบอร์แล้วให้มันพิมพ์หาว่าชื่ออะไรชื่ออะไร
หนึ่งสองสามสี่
เจอคิด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไอ้สานี้นี่
สิบสิบเอ็ดสิบสองมีเบอร์มีเบอร์คาเมคาเมรอนแค่สิบสองขาดตั้งอีก
แต่แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือแม่งคืออย่างน้อยอะ
เจ็ดสี่เจ็ดแปดหก
เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวของกูซึ่งกูไม่มีเลยนะเว้ยสองปีแล้วนะเว้ย
เจ็ดสี่เจ็ด
เพราะมันเลยนะถ้าไม่งั้นกูมี
ขี้โมแล้วไปขุดขี้โม
เอาจริงนะ
แล้วไปขุด
เหี้ยกูเจ็บมือเพื่อนให้กูได้วันดันหนึ่งได้ไหม
เบอร์พี่สองเบอร์ละหนึ่งหกศูนย์หกสี่ป่ะ
ไอ้สัตว์
มาไม่เปลี่ยนชุด
ให้กูเท่วันหนึ่งมึงต้องให้กูมาขุดเหมืองเหรอวะเพื่อน
ไอ้อาชวิน
ตอนแรกก็มีสองคนนะแต่ว่าไอ้พี่เจมส์เฮียเกินลูกไปทิ้งมาคนนึง
ใครวะไอ้ซูนนั่นเองไอ้เหี้ย
เลยซูนทำลูกเขาเนี่ยเขาหนีตะเลิดเปิดเปิง
ดูหน่อยใครยังไม่มีเบอร์สองช่วยข้อความ
ไอ้เหี้ยกูมีลูกผู้หญิงอีกคนนึงนี่หว่าแต่ไอ้คิวแม่งเล่นซับเปิดตะเลิดไปเลย เด็กเหี้ยจริง
เล่นเล่นแล้วเขาทิ้งพี่เจมส์
ไอ้เหี้ยเล่นไม่เข้าเรื่อง เล่นอะไรไม่เล่นไปเล่นล่องแต๋วไอ้สัตว์เด็ก
ไอ้เหี้ยโจ๊กมันเป็นไรกูบอกให้ข้อความหายสัตว์มันทักมารัวๆเลย
ไอ้สัตว์มา
อะไรนะเมล
สารนี้มาแล้วพี่
เก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อมอดไนเฮียนะ
รูปละยี่สิบแล้วก็แบบ
เออกูจะไปซื้อแฟชั่น
รูปเดียวนะโจ๊กรูปคู่ไม่ต้องนะรูปเดียวนะเหลือคนเดียวละรูปเดียว
รูปเดียวรูปละสิบห้า
ไอ้เหี้ยกูตบให้ด้วย
ไอ้เอา
ดูดูดันกูดูดันกู
อยู่นี่ไอ้บื้อ
รูปละห้าบาท
เออไอ้มาแม่งส่งราคาให้กูด้วยไอ้สัตว์โอนมาด้วยไอ้เหี้ย
โดนแน่ซานี่โดนแน่
เจม
พี่พี่โจ๊กแกเป็นกำลังใจในการถ่ายไง
อันนี้
ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
มึงทำอะไรมา
ยังไม่ได้ทำ
ใช่เปล่า
ใช่
กูเห็นกับตาไอ้เจ
นายบอก ว่าป้าจะดุ
มกูเป็นคนเห็นกับตา
เห็นอะไร
ตามที่กูพูดนั่นแหละ เรื่องจริง
หนูยังไม่ได้ทำอะไร
กูได้ยินกับหูด้วย แล้วเขามาบอกกูด้วยตัวกูเองด้วยเอ้ยด้วยตัวเขาเองเลย
อืมบอกไม่ฟังนะสานี้
ตบดิตบ
เอาหัวมานี่เร็ว
ตลอดตลอด
เขาชอบให้ด่าถูกไหมอ่าจัดไปเลย
โดน
ไอ้ตัวเราดิตัวเราดิตัวเราสักทีดิไอ้ตบไอ้สองเลยตบไอ้สองเลยตบไอ้สองไอ้สอง
เนี่ย
ไอ้สอง
กูทำไมอ่ะตกกูเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้สองไอ้ลูกกูตบไอ้สองเสียงเลยไอ้สอง
ขออนุญาตสองเอาดิ
ไอ้ไอ้นี้เสื้อนี้
โอ้
เออโอ้
ยังยังนี่อ่ะอ่ะ
ตบป๊าป๋านอนได้ไงฮะ
ฟอก่อน
มึงจะตบข้างหลังนี่ตบข้างหน้ามันไม่นี่
โอ้
อันนี้ อันนี้ศูนย์เจ็บ
โอ้
ไอ้โจ้เขาใส่รถเอาพูดไปเจมกูบอกว่าถึงเวลาที่ต้องพูดแล้ว
อ่าตอนนี้
กูมองว่ามัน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 แบบ
ป้าจะบอกว่า อันเนี้ยมันมีหัวแกงกองแกงหนึ่งอ่ะเขาชอบหนูเว้ย
ยิ้ม
เออ
ฟันเหลืองเลย
แต่แบบว่า ป้าอยากจะให้หนูแบบ คิดทุกส่วนใช้ทุกส่วนคิดเลยนะ ถ้าถ้าถามว่าป้าโอเคไหมป้าก็โอเคในสถานะสถานะตอนนี้นะ เออหัวแก๊งแก๊งหนึ่งเลย
แก๊งไหนวะพี่
ยังไม่แก๊ง
เอาชื่อเอาชื่อเอา
โอ้โหรีบรวบรัดเกิน
ชื่อชื่อดีกว่า
โรเบิร์ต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  ก็ไม่รู้ว่าหนูไปบัฟเขายังไงจนเขาหลงรัก อันเนี้ย
จริงนะอันนี้จริง
หนูจะว่าไง
ช็อกช็อกอยู่
แต่ถ้า
อันนี้จริงอันนี้จริง
แต่ถ้าหนูจะแต่ถ้าหนูจะให้โอกาสเขาไปไปคุยกับเขาปะปะให้โอกาสนะ
จริง
เพราะไอ้ตำรวจเวรอะไรนะป้าไม่เอาแล้วเพราะว่ามันไปคุยกับไอ้เกียวพอป้าไปรู้มา
ไม่ใช่นั้นไม่ได้คุยกับเขาแล้ว
อ่าดีมากถ้างั้นก็โสดแสดงว่าคุยได้
ไอ้โจ๊กมึงเรียกอะไร
คุยได้ครับ
มึงพูดเหมือนยัดเยียดมากเลยนะ
ใช่คุยได้แต่ว่าชอบไม่ชอบก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ก็หนูก็ไปคุยกับเขาได้ก็ นั่นแหละ ก็เวลาเวลาไปไหนกับเขาพูดถึงอันอันเนี้ยไปได้นะ แต่ห้ามไปไปแบบไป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 ขับรถเล่นเขาพาทำงานเนี้ยไปได้นะ
ไม่ไม่คืออย่างนี้ซานี้ไม่คือเขานำมาบอกอาสองว่าเขาอะชอบ แต่ว่าอาสองก็ต้องบอกพ่อซานิก่อนเพราะถ้าพ่อซานิไม่โอเคอาสองก็จะไม่บอกซานิไงถูกไหม
อ๋อ
แต่ว่าอาสองก็บอกพ่อซานิก่อนเรียกอะไรนะ
นั้นน่ะยากนะวันนั้นน่ะลูกสาวเจมคาเมลอนนะ
กูไม่โอเคกูไม่โอเค
ไม่ ได้ก็ถอยไป
แยก
ไม่โอเค
แยกหน้าที่ตำรวจมาอ่อยนิดเดียวไปนะไปนะ
พี่นายพี่นายพี่นายมันมันมันก็เริ่มโตแล้วแต่แบบว่าลูกมันเริ่มโตแล้วเว้ยคือ
ไม่ได้
แต่
ยังไม่มีเลย
แต่แต่อันเนี้ยก็ไม่ได้ว่ามันไปคบเลย ก็ให้มันไปคุยกับเขาก่อน
คุยกันก่อนโอเคไม่โอเคอีกเรื่องนึง
เออใช่ให้คุยไปก่อน เพราะฉะนั้นอ่ะ
คุยได้
ถ้าเขามาขอเบอร์หรืออะไรหนูก็ให้เขาไปก็คุยกับเขา
ก็เบอร์ตัวละหมื่นก็วันละตัว ถ้าทนไม่ได้ก็ไปก่อนเลย
อันนั้นอ่ะถ้าตังค์ได้มาหนูก็เก็บไว้เลยหนูก็เก็บไว้ไม่ต้องให้ปลาครับ
แบบพี่
เอามาให้พี่เอามาให้พี่ห้าพัน
ให้อาสองอาสองเป็นคนดีลงานนี้
รู้ว่าไปไปจำจากใครมาว่า
ช่วงนี้ติดลบเยอะ
ป้าสอนตั้งแต่ประเทศแรกเลยนะป้าสอนตั้งแต่อยู่บกอ่ะคิดดูดิ
โอ้พี่เจมส์ตำรวจเวรเขาเอาตัวละพันท่านี้บอกผมแล้วรอบก่อนอ่ะ เห็นไหม
ใช่เหรอ
เออ
โอ้
ที่
ผิดกฎ
ที่บอกจีบยากนะจีบยากนะ
ไม่ใช่นั้น
สองเจ็ดหกสองเจ็ดหก
ป๊าป๊านาย
พอพอตำรวจเท่านั้นแหละไปนะ ไปนะ
พี่โจ๊กอย่ามาเดา
นั่นแหละอย่างอย่างที่บอกเลยหนูก็ตัดสินใจเอาเองเลยลองคุยกับเขาให้โอกาสเขาแล้วก็ลองดู เพราะว่าประเด็นหลักเลยที่ป้าอนุญาตเพราะอะไรรู้ไหม เขารวย
มันไปอยู่ไหนอะ
ลงรูป
รวยแล้วไงอ่ะป้าก็เรียนรู้มาได้
ป้าไม่มีตอนนี้ ตอนนี้ป้าไม่มีป้าต้องการ
ว่าป้ามีมารวยนะ
คือ คือตอนนี้กู
ง่ายเลยมึงคือคือมึงจะขายลูกไอ้สัตว์
ไม่ได้ขายเฮียกูกูไม่ได้บอกว่ากูจะขายไอ้เฮีย
แต่กูเห็นด้วยว่ะเจมส์กูเห็นด้วยกูเห็นด้วยนะ
เออ
แต่กูเห็นด้วย
ได้ตังค์มาแล้วก็ปลดหนี้ให้พวกกูซะนะ
ถูกถูกล้านหนึ่ง
พี่เฟียไปหามาลงมาแรงกินหิว เออ
โอเคนั่นแหละตามนั้นเลยถ้าเจอเขาเจอเขาเจอก็ให้เบอร์ให้เบอร์เขาซะ
จะขายลูกเดี๋ยวเขาชนเลย
หาแมลงกิน
โอเคค่ะ ก็ตามนั้นแต่ว่าจะไม่ให้เป็นแบบ ตอนพี่มงแล้วเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีใคร
พี่พี่
แต่ป้าก็รู้ใช่ไหมขนาดพี่มงยังเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรก็นั่นแหละ เราเราก็เราก็มีโอกาสเลือกไง
ใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่ป้าก็ต้องยอมรับนะ
ครับครับครับถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าแต่แต่บอกก่อนนะถ้า
เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
ป้าป้าให้คนสืบอยู่นะ ถ้าเอ้ยใครใครมีใคร
ใครมาเอาที่ผม
ใช่ใช่
ป้าให้คนดูตลอดเลยแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยและอันเนี้ยเป็นเพราะว่าหนูไม่ชอบเขา โดยที่เพราะว่าที่เขาตีกับเราอันนี้ห้ามนะ
ได้ได้ได้
ไม่มีช่องว่างให้กูพูดเลยสัตว์
ดูกันเนี่ยอันนี้ห้ามนะ
ตีคือตี
บอกก่อน คือเขาตีกับเรายังไงคือ อันนั้นคือเราลืมไปเลยเราจะไม่เอาข้อตรงนั้นนะว่าที่หนูจะไม่เอาเขาเพราะว่า เราเคยตีกับเขาแล้วเราเล่นกันอย่าง
เขาแทงป้านั้น
ไม่เป็นไรอันนั้นป้าป้าให้อภัยเขาไปแล้วก็คือว่าโอเคนะ
ไอเจมไม่ไอเจมอาจจะสื่อว่าถ้าวันหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คือไอเจมอาจจะแบบว่าถ้าสมมติเขามาจีบเขามาจีบมาจีบแบบมาจีบซันนี่โดย
ยินดีต้อนรับก็สู่คาเมลอนไลฟ์ออนในปัจเจพูดเลยขอบคุณเพื่อนนุกนะขอบคุณเพื่อนนุก ขอบคุณเพื่อนนุกนะครับส่งคนมาให้โอ้โหน่ารักที่สุดเลยเพื่อนนุก
ไม่เราคิดมาก
สวัสดีเพื่อนเพื่อนที่ดูจากยาจบด้วยนะครับ
เราไม่อยากกินอาหารหมาแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซานี้
กินหญ้าดิซานี้
ซานี้ไม่ให้ไม่ใช่ซานี้นี่แก๊งเปิดโอกาสให้จีบนะแต่อินซีอย่าเพิ่งจีบใครนะ
ใช่อินซีกูยังไม่อนุญาตนะ อยู่กูก่อน
บ้ากามจัดเลย
บ้ากามไม่ใช่เดี๋ยวมัน
แล้วอย่างเงี้ย
ไม่
เดี๋ยวแม่งมาแซดอีกไอ้สัตว์
เอ้ยพูดอย่างงี้กูนั่งเศร้านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มึงฟังกู
มันแซดเดี๋ยวแม่งเข้ามาไอ้โจ๊กโจ๊กวันนี้ถ่ายรูปให้กูหน่อยขอรูปแบบแซด
มึงฟังกูเห็น
ไม่ไม่ไม่เห็นเนี่ยทุกวันเนี้ยกูก็อยู่กับพวกมึงไหม
นี่
แต่ก่อนไม่ใช่ไงอุ้ย
เหตุผลที่กูยังไม่ให้ลูกลูกชายกูมีเมียนะคนนี้คือกูไม่อยากกูยังไม่มีตังค์กูไม่ยังไม่กูยังไม่มีตังค์ไปแบบไปไปไปจัดแต่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปจิ้มเขาท้องอีกไอ้เหี้ย
โอเคหรือเปล่า
อืม
ต้องมานั่งเลี้ยงหลานอีกลำบาก
ใช่ กูยังไม่พร้อมมีหลาน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มี
จะเป็นไงโอเค
ไปผมผมเปลี่ยนความคิดแล้วผมเป็นคนใหม่แล้ว
เออดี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 
ไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วก็ตอนนี้พี่ชอบเขาอะ
เฮ้ยมึงพี่น้องกัน
สวัสดีครับ
นะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่มึงพี่น้องกันจริง
นี่หนูเอาพี่ซูนก่อนเอาพี่ซูนก่อนพี่ซันนี่พี่ชอบเขาอะพี่ไปหาเขาก่อนสักพักหนึ่งแต่ตอนนี้มารับพี่หน่อยพี่ไม่เอาแล้วรถกูอย่างชอบเลยทิ้งรถให้น้องไปรับอะคิดดูดิไปแล้ววะนะพี่โซน ทิ้งรถให้น้องไปรับใช่ไหมอกหักจากสาวอะใช่ไหม
ขอบคุณนะครับใครเข้าแล้วฝากกด follow
ไม่ไหวนี่
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยแสดงออกให้ใครนะ
ใช่หรอ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเนี่ยแหละเห็น
เนี่ยอย่าเป็นแบบอาสองนะอาสองโดนสาวทิ้งจนไปบวชเป็นพระคิดดูดิ
ชอบ feel ชอบ feel ถ่ายรูปแบบ
เดี๋ยวนะซานิได้ได้นะ
ไม่ไม่ไม่มึงแฟดอันนั้นมึงแฟดมึงอย่ามาพูดมึงไม่ต้องพูด
ไม่ กูแค่ขอรูป feel นั้นเฉยๆกูชอบ
ไม่เว้ยพี่อินมันทำทรง bad เว้ยจริงๆแม่งโคตร sad เลยว่า
ล่าสุดซานิปากดีใส่พี่นะ
ดีนะต้องเอาแล้วต้องตีแล้ว นี่สิมานี่มานี่ ยืนนิ่ง
หมอบ
มาที่ขุดมาสิ
หมอบ
ๆเตรียมนะ
หมดแล้วอ่ะ
เตรียมนะเตรียมตัวโดนนะ
ก็หมอบไง
ลงไปก่อนนะเดี๋ยวโดนลูกหลง
อ้าวเป็นไงไม่เหมือนพี่ซุน